อาชีพที่ลาออกไม่ได้เลยก็คืออาชีพแม่นะคะ คือรู้สึกว่าตั้งแต่ตัวเองได้มาเป็นแม่แล้วก็ได้พัฒนาด้านจิตวิญญาณ รู้เลยนะ เข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะ ซึ่งตัวแป้งโกะเองก็ไม่ใช่ลูกที่ดีมากนักนะคะ ไม่ใช่ลูกที่ดีเลย เป็นคนที่นิสัยไม่ดีเลยค่ะ เป็นเด็กนิสัยไม่ดีเลยนะคะ เป็นคนที่เถียงแม่เถียงยายตั้งแต่เด็กนะคะ แต่เถียงแล้วก็คือ <laughs> เวลายายกับแม่จะตีจะวิ่งนะคะ แล้วก็จะแหยบไม้นะ หยับจับไม้แส้ไฟมาให้ตีนะ คือจนจบ ม.6 เนาะ ถึงเข้าใจคำว่าความรักความหวังดีของคนที่เขาเลี้ยงเรา ของยายที่เลี้ยงเราเป็นยังไงนะคะ ก็คือหยุดเถียงยายก็ตอนจบ ม.6 นะคะ ตอนนั้นก็คือแบบยายปลุกยาย พ่อแม่พูดอะไรคือไม่ค่อยชอบ เถียง เถียงตลอด นิสัยไม่ค่อยดีนะ แล้วพอวันนี้เราได้มาเป็นแม่เอง เรารู้นะว่าความรักของพ่อของแม่เป็นยังไง โชคดีค่ะ ลูกแป้งโกะเขาไม่เถียงนะ เพราะแป้งโกะเคยพูดครั้งหนึ่งกับเขาตอนมาอยู่ใหม่ๆ เขาเหมือนแบบเขาเวลาเขาไม่ได้ดั่งใจ เขาจะบ่น เขาจะว่านั่นว่านี่นะคะ คือแป้งโกะหยุด เธอไม่มีสิทธิ์ว่าฉัน เธอไม่ได้อุ้มท้องฉันมา ฉันเป็นคนอุ้มท้องเธอ เธอไม่มีสิทธิ์เถียงฉัน เธอไม่มีสิทธิ์บ่นฉัน แป้งโกะพูดแบบนั้นครั้งหนึ่งกับลูก ลูกแป้งโกะเขานิสัยโอเคนะ คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังเทรนเขาอยู่คือการมีวินัยนะคะ เราถูกเลี้ยงมาคือพ่อแม่แล้วก็ยายเนี่ย คือเขาค่อนข้างตามใจเด็กนะคะ คือแม่แป้งโกะเนี่ยเขารักลูก เขาเป็นผู้หญิงที่กูเหนื่อยได้ อยากให้ลูกสบาย เขาจะเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย พ่อแม่แป้งโกะ แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขากลายเป็นว่าพ่อแม่รังแกฉัน คือเขารักลูก กลัวลูกเหนื่อย เขาจะทำเองทุกอย่าง กลายเป็นว่าลูกทำอะไรเองไม่เป็น ถ้าเห็นแม่อยู่กูจะไม่ทำ แม่ต้องทำให้ เวลากลับบ้านช่วงเทศกาลเนี่ย มีบ้านที่อุบลไม่มีคนอยู่นะ แม่ก็จะทำความสะอาดเลย ลูกไม่มีใครช่วยสักคน <laughs> ไม่มีใครทำนะ ถ้าสมมติว่าลูกไปทำงานเนี่ย แม่จะทำกวาดบ้าน ล้างจานอะไร ให้ลูกเสร็จสรรพ กลัวลูกเหนื่อย ด้วยความรักของแม่ค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าฝึกลูกให้เป็นคนที่ถ้ามีแม่กูจะไม่ทำ มี คือแบบว่าผู้เฒ่าสมัยตะกี้เนาะ ก็คือให้แต่เด็กน้อยตั๋วใช้เนาะ เวลาคุยนำหมู่นี่นะ ก็สิเว้าทำนองว่า แกงหน่อไม้ก็บ่มีผู้ใดแกงแซ่บเท่าแม่กูดอก ให้เด็กน้อยตั๋วใช้อยู่เรื่อยนะ เด็กน้อยก็ว่า เอ้ย อีแม่แกงหน่อไม้แซ่บ แม่ก็สิเฮ็ดให้ลูกกินหั่น อุ้ย แม่เฮ็ดดีดี แม่ก็สิเฮ็ดอยู่หั่น เด็กน้อยทุกมื้อมันฉลาด มันตั๋วใช้พ่อใช้แม่นะ นิสัยไม่ค่อยดี แป้งโกะเอง อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะ แค่แชร์ให้ฟังเนาะ